Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ The Pixel Cape พันวาคอนโด คอนโดมิเนียมสุดหรูริมหาด สถานที่พักผ่อนสุดแสนโรแมนติกสำหรับคุณและทุกคนในครอบครัว สวยล้ำทันสมัย ด้วยการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อย่างลงตัวในทุกตารางนิ้ว มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และลิฟต์โดยสาร โดยมีขนาดพื้นที่กว้างถึง 57.18 ตารางเมตร มาพร้อมกับ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย การเดินทางไปยัง The Pixel Cape พันวาคอนโด โดยเริ่มต้นจากหาดอ่าวยน ขับตรงไปบนซอยอ่าวยนประมาณ 500 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ตรงไปอีก 100 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวา ขับต่อไปอีก 400 เมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับตามทางไปเรื่อยๆ อีก 1 กิโลเมตร บนถนนศักดิเดช ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการ The Pixel Cape พันวาคอนโด
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.